สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เพื่อไทยจี้ประยุทธ์แจงรัฐประหารหวังรอดผิดคดีสลายนปช. 99 ศพหรือไม่ รองโฆษกพรรคเพื่อไทยจี้ประยุทธ์แจงขู่ธาริตห้ามแตะคดีสลายชุมนุมนปช. 99 ศพเงื่อนไขรัฐประหารให้ตัวเองรอดผิดจริงหรือไม่ลั่นคนสั่งการต้องไม่ลอยนวลประชาชนต้องไม่ตายฟรี นางสาวติชราศรีธาดารองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นายธาริตเพ็งดิตอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI แถลงเรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่ตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาสอบสวนคืนความยุติธรรมให้ประชาชนที่สูญเสียในเหตุการณ์สลายการชุมนุมปี 2553 พร้อมเปิดเผยข้อมูลนายทหารใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารข่มขู่พวกอัวปฏิวัติแล้วหรือจะโดนย้ายคนแรกเพื่อให้ยุติดำเนินคดีสลายการชุมนุมว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรักษาการซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร 2557 และนายทหารที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารทั้งหมดควรจะแสดงความกล้าหาญออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงนี้กับสังคมว่า สิ่งที่นายธาริตเปิดเผยออกมานั้นเป็นส่วนหนึ่งของต้นตอการรัฐประหาร 2557 จริงหรือไม่ การรัฐประหารที่ทำให้ประเทศเสียหายมหาศาลดังกล่าวนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นการพยายามช่วยเหลือให้ผู้เกี่ยวข้องกับการสั่งสลายการชุมนุมนปช.ในปี 2553 นั้นหลุดคดี หรือเป็นเพียงการทำเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นความผิดหรือไม่เพราะข้อเท็จจริงสำคัญที่สังคมกังขาคือการรัฐประหารปี 2557 เป็นต้นมาคดีสลายการชุมนุมของประชาชนไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย คดีสั่งสลายการชุมนุมของประชาชนปี 2553 ที่ทำให้ประชาชนเสียชีวิตนับร้อยบาดเจ็บและสูญเสียอีกหลายพันคนนั้นหยุดนิ่งไม่มีความคืบหน้าใดๆมานับตั้งแต่รัฐประหารปี 2557 และมีกระแสข่าวมาตลอดว่ามีความพยายามที่จะทำให้คนสั่งการคนกระทำผิดรอดพ้นจากความผิด หากย้อนไปก่อนหน้านี้ก็จะมีการพบกับกระแสข่าวความพยายามกดดันอัยการ จนสังคมกังขาหรือแม้แต่ปวช.ชุดหลังรัฐประหารก็ยกคำร้อง แม้ญาติผู้เสียชีวิตจะออกมาเรียกร้องความยุติธรรมตลอดเวลาแต่10 กว่าปีที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถมีหน่วยงานหรือองค์กรในกระบวนการยุติธรรมใดๆให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาได้รองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าว นางสาวตรีชฎากล่าวว่าพรรคเพื่อไทยติดตามทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้สูญเสียมาอย่างต่อเนื่องคนสั่งการจะต้องไม่ลอยนวลอยู่เหนือความผิดประชาชนต้องไม่ตายฟรีเจ็บฟรีพี่น้องคนเสื้อแดงจะต้องได้รับความยุติธรรมพรรคเพื่อไทยเห็นความสำคัญอย่างยิ่งกับการที่รัฐบาลประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นใหม่จะต้องให้ความสำคัญกับการทำความจริงให้ปรากฏและคืนความยุติธรรมให้ประชาชนอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะผ่านกระบวนการของการจัดตั้งคณะกรรมการอิสระหรือดำเนินการใดๆโดยพรรคเพื่อไทยได้เตรียมการที่จะเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายปปช.เพื่อเปิดทางให้ผู้เสียหายมีสิทธิ์ฟ้องร้องต่อศาลได้โดยตรงทันทีที่การจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยเสร็จสิ้นขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ